สวัสดีครับ นี่มีของว่างนะครับ ปลาแผ่นเกาหลี ออมุกนะครับ อร่อยปลอดภัยนะครับ ตราแฮปปี้มันช์ชี่ มันยิ้มยิ้มหน่อยนะครับ ให้โปรตีนจากเนื้อปลาไม่ใส่ผงชูรส ไม่ใส่วัตถุกันเสียด้วยนะครับ โอ้ว้าว สูตรต้นตำรับสไตล์เกาหลีนะครับ ในเซเว่นในเซเว่น ดูซิพลังงานมีส่วนประกอบมี เนื้อปลา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันสำปะหลัง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองเหรอโอเค ได้อยู่ พลังงาน พลังงาน หนึ่ง ร้อยยี่สิบ กิโลแคลอรี่ เป็นอะไรเนี่ย อ๋อ ครึ่งถุง งั้นถุงหนึ่งก็สองร้อยสี่สิบสิ โอเค มาดูกันด้านในมีกี่ชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชิ้น ห้าชิ้น โอเค เดี๋ยวขอแกะมาก่อน ปริ้ง แหกออกมาแล้ว เป็นยังไงบ้าง โอ้ ชิ้นใหญ่อยู่ เทียบกับนิ้ว หนึบๆ หอมกลิ่น หอมกลิ่นปลาอยู่ เหมือนลูกชิ้นปลาบ้านเรา ขอชิมหน่อย อืม เนึบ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  อืม อร่อย หวานเนึบเนึบ เนึบรสชาติ แต่ต้องกินกับ อะไรนะ น้ำซุป ดำๆหน่อยอ่ะ มันจะเข้ากับ เหมือนโอเด้งนะ เดี๋ยวเปล่าก็ได้อยู่ครับ พอกินต่อนะครับ